สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ช่อง FPSThailand นะฮะแล้วก็อยู่กับผมด้วยนั่นเองฮะกลาเซียนฮะเหมือนเดิมครับวันนี้ต้องบอกว่าเราจะมานำเสนอเนี่ยสินค้ารีวิวเนี่ยต้องบอกว่ามี จากแบรนด์ผู้ใหญ่ใจดีนะที่บอกว่าพูดชื่อไปเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วนั่นก็คือชื่อของ แอล จี นะครับนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยมีชื่อเต็มๆของเขานั่นก็คือ แอล จี นะฮะ Ultragear Gaming Monitor นะครับเป็นชื่อจำเพาะของเขาเนี่ยที่แยกมาในประเภทนี้นะสำหรับการเอาใจนะของเรากลุ่มเกมเมอร์นะฮะในยุคสมัยนี้ต้องบอกว่าขาดไม่ได้เลยกับจอต้องมีเลยเป็นอุปกรณ์คู่กายอีกหนึ่งอย่างนะครับแล้วนี่ก็เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่ามีชื่อเนี่ยนั่นก็คือ ยี่สิบเจ็ด จี แอล แปดห้าศูนย์ นะครับก็ ยี่สิบเจ็ด นี่คืออะไรนั่นก็คือ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะก็เป็นจอที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็นวัตกรรมของเขาเนี่ยเรียกว่าให้กันมาเนี่ยเต็มรูปแบบจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะถ้าพูดไปเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนใจและอาจจะสนใจนะฮะอาจจะต้องมีการไปลงไปลองกันบ้างนะฮะซึ่งฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมากมายตรงนี้เนี่ยขอพูดคร่าวๆก่อนละกันนะครับในช่วงต้นตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับรวมถึง คิว เอช ดี นะฮะก็แน่นอน คิว เอช ดี นี่ก็เรื่องของสีภาพนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ยังมีนวัตกรรมที่ต้องบอกว่าเขา represent มากๆเลยนะจากทางของ LG Ultragear Gaming Monitor นะครับนั่นก็คือตัวของ Nano IPS หนึ่ง Millisec นั่นเองนะครับตามมาด้วยชื่อต่อด้านหลังของเขาเนี่ยบอกเลยว่ายาวมากๆนวัตกรรมนี้นะฮะยังมี จี ทู จี Add Faster นั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะดียังไงเนี่ยเราไปลองกันนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่อง refresh rate นะครับที่ต้องบอกว่าน้อยกว่านี้ไม่ได้นะในช่วง ในช่วงของสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยจอมอนิเตอร์ต่างๆเนี่ยซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ให้มาเหมาะสมกับการใช้งานนั่นก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะฮะสำหรับ refresh rate นะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ตามมาด้วยอีกหนึ่งฟังก์ชันการใช้งานนะครับที่จะร่วมมือกับทาง G-Sync นะ Compatible นั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้สามารถที่จะปรับแต่งสีสันเพิ่มเติมอะไรนู่นนี่นั่นนะครับได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ความ smooth ของภาพหรือว่าเรื่อง response เนี่ยสามารถที่จะ ปรับได้นั่นเองนะสำหรับตัว G-Sync Compatible ตรงนี้นะครับแล้วก็ ทาง LG Ultragear Gaming Monitor เนี่ยแกบอกมาว่านะครับนี่คือจอนะครับตัวแรกเลยนะครับเกมของ gaming นะ ที่มีนวัตกรรม Nano IPS นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจอตัวนี้นะฮะให้ภาพที่คมชัดสมจริงนะฮะแล้วก็สีสันเนี่ยสดใสสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็จะดียังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปลอง test พร้อมๆกันนะครับแล้วก็จะเจาะลึกในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะดูไปเริ่มฟีเจอร์แรกนะครับต้องบอกว่านี่คือรุ่นที่นะครับเป็นรุ่นที่ต้องบอก best seller มากๆนะกับการ เรียกว่าทำตลาดอยู่ในตอนนี้นะ นี่คือที่สุดแล้วนะ แล้วก็ฟีเจอร์แรกที่ผมจะพูดถึงนะฮะ นั่นก็คือตัวของ Nano IPS วัน Millisec นะฮะ จี ทู จี at Faster นะครับ เป็นรุ่นเป็นนวัตกรรมที่ต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเป็นเป็น first นะฮะ priority แรกเลยนะครับของเจ้าจอตัวนี้นั่นเองนะซึ่งมันดีกว่ายังไง เรามาพูดกันง่ายๆ สรุปกันง่ายๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่ามันมีนะครับไอตัวเรื่องของ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับอยู่ในฟีเจอร์นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหน้าจอของเราเนี่ยรองรับสีเนี่ยจะเป็น อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาเป็นตัวของ ดี ซี ไอ พี สาม เนี่ยครับมันสามารถที่จะประมวลภาพประมวลสีตรงนี้นะฮะได้ดีกว่าตรง อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบจะเท่าตัวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจมากๆนะสำหรับใครที่คนที่ใช้สีเยอะๆเนี่ยก็จะทราบดี พอมันเห็นผลนิดเดียวเนี่ยมันต่างแน่นอน ก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับสำหรับ Nano IPS เนี่ยจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ครับกับคนที่เป็นเกมเมอร์สาวกเกมเมอร์นะครับก็มันก็จะดีในเรื่องของภาพหรือสีต่างๆ ที่บางทีเราเห็นตัวละครไกลๆนะครับในเกมใน FPS อย่างเงี้ยสมมติว่าเราเห็นตัวละครไกลๆสีมันอาจจะไม่ชัดนะฮะพอมันมีเทคโนโลยีนี้เข้ามาเนี่ยครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะฮะ วิเคราะห์ได้ง่ายขึ้น มองเห็นได้ง่ายขึ้นนะฮะความกงความไกลสีต่างๆรายละเอียด detail ต่างๆ มันก็จะเก็บชัดคมละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับและที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมฮะต้องบอกว่ามีตัวนวัตกรรมของ One Millisec จี ทู จี at Faster ด้วยนะครับแน่นอน One Millisec เนี่ยเราเห็นปุ๊บเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ Response Time นะการตอบสนองหน้าจอตรงนี้นะครับแต่ว่าเขามีเรื่องของนี่ครับเป็น เอส เท็น ออกมานะฮะสำหรับชื่อที่เขาบอกอยู่เนี่ยก็คือ จี ทู จี at Faster เท่ากับว่าอาจจะเป็น One Millisec เนี่ยที่มากกว่านะฮะมากกว่าที่ในท้องตลาดทั่วไปที่เราเห็นกันนะครับตรงนี้ในส่วนของฟีเจอร์ถัดไปนะครับนั่นก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าอยู่คู่กายแล้วก็อยู่กับคู่ของ Gaming Monitor มาในตลอดและช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือตัวของ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าในในปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้นะขาดไม่ได้เลยนะครับหลายคนที่ไม่เคยเนี่ยฮะจะบอกความแตกต่างแบบสั้นๆแล้วกันนะฮะคุณเล่นเนี่ยหกสิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ คือภาพเนี่ยเคลื่อนไหวตามสายตา คือตาเราเนี่ยรองรับได้ มันเสมือนจริงนะฮะแต่พอเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยบอกเลยจาก หกสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เรียกว่าเกินเท่าตัวไปอีกนะประมาณถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันสูงมากๆตรงนี้นะครับคุณมาเล่นเนี่ยความ smooth ความลื่นไหลตรงนี้เนี่ย รับรองว่าติดใจนะฮะติดใจแทบจะไม่อยากกลับไปนะฮะใน หกสิบ เฮิร์ตซ์เลยก็ว่าได้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะติดใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ถัดไปนะฮะนั่นก็คือตัวของ เอช ดี อาร์ สิบ นะฮะ โอ้โหชื่อนี้เนี่ยหลังๆเนี่ยได้ได้ยินกันบ่อยนะฮะได้ยินกันบ่อยในเรื่องของการถ่ายภาพหรือคาเมล่าอะไรเงี้ยนั่นก็คือพอมีดูเข้ามาเนี่ยเรื่องของสีเนี่ยเฉดสีจากที่ปกติเนี่ยสีหน้าจอเนี่ยครับมันสามารถที่จะอ่านได้สมมติ สิบหกจุดล้านอ่าจุดแปดล้านสีนะครับพอเป็น เอช ดี อาร์ สิบ นะครับสีมันสามารถที่จะอ่านค่าของสีบิตได้มากขึ้น ก็จะเก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับในส่วนถัดไปนะฮะส่วนของฟีเจอร์ G-Sync Compatible นั่นเองนะฮะก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับการรองรับจากทาง NVIDIA นะติดอยู่ขอบหน้าจอตรงนี้นะฮะก็จะเห็นกันนะครับก็พอได้รับการทดสอบตรงนี้ก็ทำให้ อาร์ G-Sync Compatible เนี่ยเข้ามามีบทบาทในตัวรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ทำให้การใช้งานออกมา smooth เรียกว่าปัญหาของการใช้จอของมอนิเตอร์เนี่ยที่แบบภาพขาดภาพหายหรือแบบความลื่นไหลที่มันไม่ต่อเนื่องตรงนี้ก็จะหายไปนะครับผม ท่านผู้ชมฮะตัดภาพมานะฮะสำหรับฟังก์ชันในจอกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่ามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะฮะที่มีชื่อว่า Adaptive Sync หรือว่า Free Sync นั่นเองนะฮะชื่อนี้น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งในตัวของ LG Ultragear Gaming Monitor ตัวนี้เนี่ยนะฮะ สองเจ็ด จี แอล แปดห้าศูนย์ นะฮะสามารถที่จะกดนี่ฮะด้านล่างจอครับท่านผู้ชมฮะกดขึ้นมาหนึ่งทีปั๊บนะฮะ ลากไปที่ทางขวานะครับ แล้วขึ้นมาตรงนี้เนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีหัวข้อต่างๆนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ผม off อยู่นะฮะสำหรับ Adaptive Sync แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดแล้วดูความแตกต่างกันนะตอนนี้เราดูหน้าจอไปพร้อมกันนะฮะอ่ะ ไปเลยฮะขออนุญาตเปิด ปึ๊บ นี่ฮะเฮ้ย ความลื่นไหลนะมีแบบว่า มีแบบความรู้สึกเลยครับเมื่อกี้ฮะดูจากคือตอนแรกเราเดินเราขยับหรือเรายิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอเราเปิดปั๊บเนี่ยฮะมัน มันมีอารมณ์หนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันมันแตกต่างนะมันมันไม่เหมือนเดิมเอาง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นความ smooth ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้นะท่านผู้ชมยังไม่หมดเท่านี้นอกเหนือจาก Adaptive สำหรับตัวของ FreeSync เนี่ยนะครับยังมีในเรื่องของ Dynamic Action Sync ด้วยนะฮะที่จะช่วยนะครับลดการหน่วงของ Input นะครับที่จะทำให้การเล่นเกม ในแนวของ อาร์ ที เอส นะครับแล้วก็หรือว่าจะเป็น FPS เนี่ยนะสนุกยิ่งขึ้นนะครับก็เรื่องของการหน่วงอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้ลดลงแล้วก็การตอบสนองก็จะไวขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Dynamic Action Sync แล้วก็ยังมีตัวของ Back Stabilizer นะฮะตัวนี้สามารถปรับได้นี่ฮะในด้านล่างของ Adaptive Sync นะครับอันหัวข้อที่สองตรงนี้ครับก็ถ้าปรับแล้วเนี่ยนะฮะเนี่ยหน้าจอก็จะทำให้สามารถที่ เล่นแล้วก็จับทรงจับแสงนะครับในในมุมที่ต้องบอกว่าพอเราเล่นกับคงกลางคืนมุมมุมมุมมืดอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยนะครับแล้วหรือจะบางทีมองจากอีกมุมนึงหรือว่ามุมข้างๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะทำให้สามารถที่จะเห็นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไม่หมดนะฮะยังมีตัวของอันนี้เป็นฟีเจอร์ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆ Crosshair นะคุณผู้ชมฮะอันนี้คือเอาใจสุดๆแล้วสำหรับเกมเมอร์แนว FPS นะมี Crosshair มาให้นะท่านผู้ชมฮะดูฮะเปิดปุ๊บขึ้นปั๊บนะฮะเลือกได้ด้วยว่าจะเอาแบบไหนเออถ้าใครที่ไม่ชอบหรือไม่ถนัดตรงนี้ก็สามารถที่จะ off ได้ นะครับ ได้ดูฟีเจอร์นะฮะต้องบอกว่าครบเครื่องมากๆเลยครับสำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับที่มีชื่อรุ่นว่า LG Ultragear Gaming Monitor สองเจ็ด จี แอล แปดห้าศูนย์ นะฮะมีเยอะแยะมากมายครับแล้วก็ต้องบอกว่า เหมาะการใช้งานมากๆแล้วนะครับแบบนี้นะฮะแต่ว่ามีสิ่งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวของดีไซน์นะฮะเราจะข้ามเรื่องนี้ไปไม่ได้นะครับเพราะนี่ก็คือดีไซน์เก๋ๆอีกหนึ่งนะฮะสำหรับ Gaming Monitor ตัวนี้นะครับมาเริ่มที่ด้านหน้านะครับสำหรับมอนิเตอร์อ่า Gaming Monitor ตัวนี้นะครับแน่นอนโลโก้ แอล จี ฮะอยู่ด้านล่าง แหมผมบอกเลยว่าถ้าเป็นโลโก้ LG Ultragear นี่คือแบบ จะเฟี้ยวมากๆตรงนี้สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับคือขอบท่านผู้ชมฮะด้านข้างเนี่ยบางมากนะทั้งซ้ายขวาบนด้วยด้านล่างก็มีแค่ตรงนี้มานะครับแล้วก็ปุ่มเปิดมาตรงนี้ก็คือไม่มีเลยนะเขาเก็บมาอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับตัวของ controller นะครับแล้วก็ตัวของฐานตรงนี้ฮะก็สามารถที่จะ วางคงวางของนะระหว่างทางได้เพราะว่าเขาถูกออกแบบมาให้เป็นสองขาแยกมาแบบนี้นะครับก็จะไม่ได้กินพื้นที่เป็น เป็นแบบเป็น space แบบกลมๆหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมๆอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะหลบซ้ายหลบขวาได้แล้วก็ เอ่อเรื่องของการนี่ฮะเงย ก้มนี่ฮะ ก็ได้ในระดับที่ต้องบอกว่า ไม่น้อยทีเดียวนะฮะกดนี่ผมแอบรู้สึกว่ากดได้ กดได้มากกว่าจอที่ผมเคยใช้ทั่วๆไปด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวนี้นะนี่ฮะส่วนเงยก็นี่ฮะสูงระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่สรีระคนเนาะเรื่องของการใช้งานโต๊ะเตอะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับที่ต้องบอกว่าตัวเจ้าตัวของ LG Ultragear Gaming Monitor ของ สองเจ็ด จี แอล แปดห้าศูนย์ ตัวนี้ทำได้ดีก็คือเรื่องของด้านหลังนี่ฮะที่มันเป็นการ ยกสูง แล้วก็ยกลงนะฮะมันดูค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆท่านผู้ชมครับเพราะว่าตรงนี้เขาให้มาเป็นท่อนเหมือนแบบเป็นโชคอย่างเงี้ยฮะคือใส่มาสองข้อต่อกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะรูดแล้วก็ดึงขึ้นคือเรื่องของความคงทนความหนาแน่นตรงนี้การใช้งานผมบอกเลยว่า คุ้มค่ามากๆตรงนี้ดีมากๆน่าจะแบบอยู่กับเรายาวๆเลยนะฮะไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมฮะตัดภาพมาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับพอด้านหลังเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าจอเนี่ยมันบางแค่นี้นะฮะแล้วก็การดีไซน์ตรงนี้ถูกออกแบบให้มันดูแบบหรูหราด้วยนะครับวงกลมตรงนี้ที่เขาเลือกใช้เพราะว่าการตัดขอบสีแดงครับตามสไตล์คู่สีของเราของเขาอยู่แล้วดำแดงตรงนี้นะแล้วก็โลโก้ แอล จี เด่นๆนะตรงกลางหน้าจอด้านหลังข้างบนนะครับก็ตรงนี้ฮะ สามารถถอดออกได้เลยใส่ก็ได้ใครที่บางทีอาจจะไม่ชอบนะฮะก็ก็ถอดออกพอดีเผื่อแบบเฮ้ยพื้นที่ด้านหลังเราไม่พอติดกำพงกำแพงเงี้ยแต่ถ้า ผมแนะนำเนี่ยคือใส่ไว้ดีกว่าเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเก็บสายนะก็แค่ใส่ไปแบบนี้แก๊กง่ายๆเลยแล้วก็เวลาคุณเดินสายเดินอะไรก็ลอดผ่านตรงนี้ลงมารวบลงมาให้มันง่ายนะครับเพราะว่ารูนะฮะของจอเนี่ยอยู่ด้านหลังนะฮะซึ่งพอร์ตของเขาเนี่ยทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็นรูของปรินเตอร์เนี่ยหนึ่งด้านบนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานเนาะแล้วก็มี ยู เอส บี มาให้ด้วยนะสองรูนะตัวของ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับตรงนี้อ่ะให้มาสองรู DisplayPort หนึ่งนะครับแล้วก็ มีรูของอ่า Headphone นะครับเพราะว่าตัวของมอนิเตอร์เนี่ยมันมีมี speaker ในตัวสามารถที่จะเสียบแล้วก็ฟังเสียงจากจอได้เลยนะครับเป็น driver ในตัวนั่นเองนะครับส่วนการถอดหน้าจงหน้าจอก็ ไม่น่าจะยากอะไรนี่ฮะแค่กดลงมาตรงนี้แล้วดึงที่เกี่ยวออกนะฮะอันนี้คือด้านหลังสำหรับใครที่แบบต้องการจะถอดหรือเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆนานานะครับก็เดี๋ยวเรานะฮะจะไปสรุปในช่วงท้ายครับกับเจ้าตัว LG Ultragear Gaming Monitor สองเจ็ด จี แอล แปดห้าศูนย์ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ LG Ultragear Gaming Monitor สองเจ็ด จี แอล แปดห้าศูนย์ นะฮะแหมฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมากมายนะฮะแล้วต้องบอกว่าเราเนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปลองเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมต่างๆที่เขาใส่สอดแทรกเข้ามาตรงนี้ให้กับว่าจะเป็นคนใช้งานหรือว่าจะเป็นเกมเมอร์เรื่องของการใช้งานเมื่อกี้ที่ผมลงทดลองตั้งค่า setting จอต่างๆก็ง่ายสะดวกสบายมากๆเพราะว่ามันเป็น on screen control นะฮะใช้ได้เลยตรงนี้จบในตัวได้เลยนะครับสามารถที่จะ setting ต่างๆให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณได้นะครับและแน่นอนนะที่สำคัญตรงนี้นะครับหน้าจอนะฮะตัวนี้เนี่ยรับประกันถึงสามปีสามปีใช่ครับท่านผู้ชมมาฟังไม่ผิดและและสามปีตรงนี้สำคัญเลยก็คือเป็นสามปีที่คุณเนี่ยถ้ามีปัญหาใดเกิดขึ้นไม่ต้องออกจากบ้านเพราะเขามี on-site service นะฮะโทรกริ้งเดียวเรียกมานัดเข้ามานะฮะมาซ่อมกันถึงที่ถึงบ้านนะครับนี่เป็น service ของ LG เลยนะครับนี่ก็เรียกว่าสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานรวมถึง service หลังบ้านด้วยนั่นเองนะฮะในยุคนี้ต้องบอกว่าจะใช้งานเดียวไม่ได้ service ก็ต้องดีด้วยนะครับและนี่คือจุดเด่นเลยอยากให้ไปลองกันนะครับตอนนี้น่าจะมีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้านชั้นนำ ไอ ที ทั่วประเทศไทยนะครับไปลองกันได้สำหรับ LG Ultragear Gaming Monitor นะฮะเดินเข้าไปปุ๊บบอกชื่อรุ่นเลยว่าคือรุ่นอะไร สองเจ็ด จี แอล แปดห้าศูนย์ นะฮะไปลองดูกันได้นั่นเองนะฮะวันนี้ครับผมนะฮะและ FPSThailand นะครับก็ต้องฝากทุกท่านเนี่ยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่กับการรีวิวสินค้า product ครั้งหน้าว่าจะเป็นสินค้าอะไรนะฮะจะมีอะไรมาให้สนใจแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างบอกกันได้นั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ